พอไปถามอนุทินชาญวีรกุลอนุทินชาญวีรกุลยืนยันว่าปฏิเสธไม่มี ยังไม่มีการดีลลับ นะเกิดขึ้น จนถึงขณะนี้ผู้ที่รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์นะผมเรียนหุ้นส่วนทุกท่านเลยนะใจเย็นๆ นะ การเมืองมันมีเวลาของมัน ทุกอย่างมันมีเหตุ ทุกอย่างมันมีผล นะครับเราผู้ชม ใจเย็นๆยืนยันฟันธง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องของดีลลับ นะฮะที่มีการพูดถึงนักวิเคราะห์มีการพูดถึงจำนวนมาก ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล นะฮะและก็มีการพูดถึงการพระราชทานอภัยโทษ ให้กับทักษิณชินวัตรหลังจากที่มีการเหยียบแผ่นดินในทันที
สวัสดีครับพี่น้องชาวปทุมครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ พี่น้องชาวปทุม ที่มารวมตัววันนี้แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งสอนรักซึ่งเป็นคน เชิญชวนพี่น้องชาวปทุมมาอวยพรวันเกิดผม ก็ ปีนี้ยุ่งหน่อยครับเพราะว่าวันที่10 สิงหานี้ก็จะกลับประเทศไทยแล้ว ก็เลย ยุ่งนิดหน่อย ก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งทั้งที่เศรษฐกิจก็ไม่ดี อะไรก็ค่อนข้างจะตึงเครียดก็ยังกรุณามา จัดงานวันเกิดให้ผมนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยววันที่10เราไปเจอกันนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขทุกคนขอบคุณสอนรักมากนะครับขอบคุณครับ
Are you ready?
แสดงว่า เรื่องดีลหรือข้อตกลงต่างๆเนี่ยนะครับคงจะจบแล้ว นะครับในแง่ถึงหมายถึงว่าสัญญาณเนี่ยมันกระเพื่อมไปยังถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นปริศนาว่าเพื่อไทยณขณะนั้นกำหนดว่าตัวเองเนี่ยจะทำงานจัดรัฐบาลร่วมกับใคร
อืม
นะครับเป็นขั้วเดิมหรือพลิกขั้วไปขั้วใหม่ นะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีแนวโน้มว่าเพื่อไทยเนี่ยก็คงเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน
ค่ะ
ดังนั้นการป่าวประกาศล่วงหน้าและค่อนข้างยืนยัน confirm ถึง15วันเนี่ย นะครับมันก็ให้ระบุว่าการเมืองไทยโดยเฉพาะ การโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันน่าจะเสร็จสิ้นไปแล้ว
ทำไมต้องไปคุยกับทักษิณ ก็เพราะว่าเพื่อไทยเนี่ย เพื่อไทยเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างสองข้างนี้ อยู่ตรงกลางครับ ตรงกลางนี้ตรงนี้คือเพื่อไทย141กับ ก้าวไกล151เพื่อไทยกลายเป็นตัวแปรอยู่ตรงกลาง ที่จะเอียงไปทางไหนได้เพราะทางฝั่งก้าวไกลนั้นไปไม่ได้อยู่แล้ว ด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายซึ่งผมไม่จำเป็นต้องพูดถึง เมื่อมีเรื่องราวต่างๆที่ไม่สามารถข้ามขั้วได้ ฝั่งเดียวที่จะข้ามไปฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้ เพื่อไทย หรือที่เดิมเรียกว่าแดง ถามว่าไปผสมกับเหลือง ได้ไหม ได้แล้ว เพื่ออะไร เพื่อไปล้ม ส้ม ใช่ไหม ก็พูดง่ายๆว่าแดง ผสมกับเหลือง เพื่อไปล้มส้ม แดง กับส้ม ผสมแล้วล้มเหลืองไม่ลง ส้ม ผสมกับเหลือง มันไม่ได้ เห็นไหม เห็นตัวตนเขาไหมเขาอยู่ตรงนี้ไอ้ฝั่งนี้ก็อยู่ตรงนี้ก็มันก็ไม่มีใครยอมข้ามไปข้ามมา ดังนั้นถ้าผมพูดไปก็อย่าใครมาตำหนิผมอย่าใครมาหาเรื่องผมว่า ก็เหมือนที่สิทธาพูดเหมือนจตุพรพูดเพราะสิ่งที่ผมทั้งหลายพูดเนี่ยล้วนเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองผมไม่ได้เอาประโยชน์ส่วนตัวมาพูดผมไม่ใช่พูดแล้วก็ไปเข้าบอลไปเข้าข้างนู้นไปบอลไปเข้าข้างนี้แต่สิ่งที่คุณทำต่างหากล่ะคุณปล้นทรัพย์สินประชาชนมา หนึ่งนั่นคือทำไมผมบอกว่าหนึ่งแลก26 ล้านเสียงล่ะครับ มันคุ้มค่าไหมอันนี้คุณต้องไปถามดูนะครับว่าคุ้มค่าไหม สิ่งที่ผมพูดต่อไป ก็จะกลายเป็นการโหวต ครั้งนี้ ผมมีความเชื่อว่าเป็นครั้งลวง เป็นการโหวตทดลอง ทดลองอะไรครับทดลองให้เพื่อไทยก้าวไกลไปไม่ไหวจริงๆโดยการมีตัวหลอกขึ้นมา และทำการโหวตโดยมีก้าวไกล ก็โหวตไม่ผ่าน และทำไมจะต้องมี super deal ก็ super deal ก็คือ ท่านทักษิณกลับมา เมื่อกลับมาแล้ว ก็ถ้าไม่ ผมพูดลึกอีกหน่อยนะถ้าไม่ปล่อยมาผมก็จะไม่ทำดีลนี้ คุณอาจจะดูว่าจะเป็นตัวประกัน แต่ผมดูว่าเป็นคนคุมเกม การกลับมากลับได้เวลาเป็นร้อยเป็นพัน เวลาไหนคุณไม่กลับมากลับเวลาไคลแม็กซ์ แต่เอาละเราไม่ว่า เพราะว่าผมไม่ได้ตำหนิ ผมกำลังพูดความเชื่อและความเชื่อของผมนั้น ก็ถูกต้องมาโดยตลอด แม้ว่าผมจะโดนด่า จากใครบางคนแต่ผมบอกว่าสิ่งที่ผมพูดเพราะผมอยากให้ประชาชนฉลาด สิ่งที่มีมาแต่ต้นผมก็เตือนแล้วว่าประธานสภาก็แพ้นายกก็แพ้รัฐบาลก็ไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านก็จะไม่ได้เป็นและกระบวนการทั้งหมดมันจะทิ่มไปสู่ที่การยุบพรรค เอาละ เมื่อผมพูดว่าทำไมต้องมีดีลนี้ทำไมจึงต้องมีคนกลับมาเวลานี้ถ้าไม่ปล่อยดีลนี้ก็ไม่เกิด และถ้า ไม่ปล่อย ไม่เกิดดีลนี้ ดีลอะไร ก็ดีลผสมไหม แล้วจะผสมยังไงอ่ะ คุณลองผสมดูนะ และถามว่าจะแยกข้าวต้มมัด นี้ยังไงผมก็มีทางที่เขาบอกมาอีกเหมือนกันอ่ะคุณลองดูว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหม สูตรสีผสมนะครับถ้าคุณเอาก้าวไกลออกไปเท่านั้นเอง นะครับเอาเพื่อไทยไปบวกภูมิใจไทยไปบวกพลังประชารัฐ ยกให้รวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ฟังดีๆนะครับ ดีลนี้จะเกิดได้ ทักษิณต้องกลับก่อน ทำไมกลับก่อนใช่ไหม
ทำไม ถึงจะต้องเกิด
ทำไมถึงต้องกลับก่อน
ค่ะทำไมไม่ค่ะดีลนี้จะเกิดได้ทำไมคุณทักษิณมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ถ้า คุณทักษิณต้องเกี่ยวเพราะว่าคุณทักษิณเป็นผู้นำผู้เป็นนำผู้จิตวิญญาณและคุณได้เห็นหลักฐานแล้วว่าทุกคนจะต้องไปหาคุณทักษิณถึงที่ฮ่องกงทำไมล่ะ
แล้วคุณทักษิณสามารถจัดการที่จะดีลทุกอย่างได้เอง
คือการดีลเนี่ยหมายความว่าผมเรียกคุณมาเจรจาคุณตกลงไหม
ค่ะ
คุณไม่ตกลงก็ได้เช่นเขาเรียกคุณธนาธรก้าวไกลมาคุยบอกว่าคุณยอมที่จะเป็นฝ่ายค้านแล้วโหวตให้พรรคเพื่อไทยไหม นี่ก็คือหัวข้อในการเจรจา
แสดงว่ามีคนไปที่ฮ่องกงเยอะเลยเหรอคะ
ก็คุณดูรูปเมื่อกี้เนี่ยแต่ผมปิดหน้าไว้
ดูไม่รู้เป็นใครเป็นนักการเมืองไหมคะ
เอาก็คุณดูแล้วเห็นนะนี่เมื่อกี้มีนักการเมืองด้วยไง
ดูไม่ออก
เอาคุณไม่ได้มายืนต้องนั่งนี้นี่คนนี้เขาพวกคุณเขาเห็นไง
เอ่ยชื่อได้ไหมคะ
ผมไม่จำเป็นต้องเอ่ยนักการเมืองก็ทุกคนเนี่ย คุณจะเอาใครอ่ะเอาคุณเอ่ยดิ คุณเอ่ยดิแล้วเดี๋ยวผมบอกว่าใช่ไม่ใช่ เอาอย่าขัดจังหวะ
ค่ะโอเค
อ่ะ สูตรนี้เป็นไปได้ไหม และสูตรนี้เนี่ยถามว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไง สูตรนี้เกิดขึ้นมาได้เท่าไหร่ครับ มีก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน มีรวมไทยเป็นฝ่ายค้านมีประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน ก็แสดงว่ามีพลังประชารัฐไปร่วม279มีการข้ามขั้วพรรคก้าวไกลเลือกไม่เลือกให้อยู่แล้วเพราะมีลุง ใช่ไหม แต่สวเลือกไหม อ้าวสวก็เริ่มเลือกแล้ว นะ เพราะว่าไม่มีก้าวไกล โอเค นะ
ทักษิณ อุ๊งอิ๊งนะครับยืนยันว่าวันที่ 10 สิงหาคมจะเดินทางเข้ามายังประเทศไทย นะครับโดยทักษิณจะเดินทางมา แล้วก็มีรายงานว่าแกนนำพรรคการเมืองหลายพรรคการเมืองเดินทางไปพบทักษิณเพื่ออวยพรวันเกิด นะครับและเชื่อว่าทักษิณจะกลับมาอย่างเท่ๆวิษณุเครืองาม นะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าทักษิณสามารถกลับมาได้ฮะ มีห้องพิเศษสำหรับการต้อนรับ บุคคลที่ล้มป่วยอายุเกิน 70 ปีและที่สำคัญสามารถขอ พระราชทานอภัยโทษได้ นะครับนักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาบอกว่าตอนนี้สามารถตั้งรัฐบาลได้แน่นอนดีลลับจบแล้ว นะมีอาจารย์บางคนซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ อ้างตำรานะบอกว่าดีลลับจบเรียบร้อยแล้ว นะฮะแล้วก็สามารถตั้งรัฐบาลได้เรียบร้อยเศรษฐาจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะ ทาง จตุพรก็วิเคราะห์ว่าแบบนี้บิ๊กป้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับทำให้คนก็สับสนจำนวนมากมีคนโทรศัพท์มาถามผมเยอะเลยตกลงมันเป็นยังไงความจริงมันเป็นยังไงดีลลับ มีจริงหรือไม่ ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะฮะ ถ้าทักษิณกลับมา ก็เป็นไปตามกระบวนการ ไปถามพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ามีกระบวนการเจ้าที่ก็ดูแลอยู่แล้วมาถึงปุ๊บถึงสนามบิน นะก็ต้อง นำตัวสู่ศาลอาญาซึ่งมีคดีที่ทักษิณต้องถูกดำเนินคดีเนี่ย นะมีทั้งหมดอยู่3คดี นะที่ต้องรับผิดชอบ นะและคดีก็เป็นที่สิ้นสุดไปเรียบร้อยแล้วทั้ง3คดี นั่นหมายความว่าทักษิณก็หนีไม่พ้นนะครับที่จะต้องติดคุกก่อนจากนั้น ศาลก็จะออกหมายขังพอศาลออกหมายขังเรียบร้อยนะฮะก็จะทำการส่งตัวไปยังเรือนจำเรือนจำก็จะดูว่า เป็นผู้ป่วยกักโรคก็จะไว้ผู้ป่วยกักโรค ส่วนอายุ เกิน70 ปีนะฮะตามหลักของกฎหมายก็ติดคุก2 ใน 3ก็สามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้ นะครับ ส่วนที่ลิ่วล้อทักษิณมั่นอกมั่นใจมากว่าทักษิณ ได้ทำดีลลับจบเรียบร้อยแล้ว นะเจ้านายกลับมาเนี่ยเหยียบแผ่นดินเมื่อไหร่ นะก็จะได้รับพระราชทานอภัยโทษ ตอนนี้เซ็นพระราชทานอภัยโทษขอพระราชทานอภัยโทษไปเรียบร้อยแล้ว นะมั่นใจ นะว่าได้รับพระราชทานอภัยโทษแน่นอน นะฮะโดยจะใช้สิทธิพิเศษ อ้างว่ารู้จักกันดีนะฮะมีบุญคุณต่อกันนะนั่นก็เป็นคำพูดที่ คนใกล้ชิดของฝั่งทักษิณได้พูดกันไปต่างๆนานา ทักษิณถึงขั้นบอกว่าคนขับรถที่เสียชีวิตให้เก็บศพไว้ เขาจะมาเป็นประธาน นะในงานศพเองแล้วก็วันที่ 10 สิงหาคมเนี่ยทักษิณจะเดินทางกลับมายังประเทศไทย อุ๊งอิ๊งก็ยืนยันสัญญาว่ากลับมาแน่นอน ผมเรียนหุ้นส่วนเป็น2แนวทางนะฮะ ถ้ากลับมานะฮะจริงเนี่ยถามว่าอยากให้กลับไหมผมอยากให้กลับนะอยากให้กลับมาไวเลย นะฮะ ถ้ากลับมาจริงกระบวนการก็ต้องเป็นกระบวนการทางกฎหมายต้องเข้าคุกก่อน จะได้รับพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ตามกฎหมายก็ต้อง2 ใน 3นะฮะส่วนจะอ้างสิทธิพิเศษ ใดๆ นะฮะก็เป็นข้ออ้าง นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าให้เฉพาะทักษิณคนเดียว <coughs> สิ่งที่ตามมานะฮะประชาชน64 ล้านคน อย่างน้อยค่อนประเทศเขาคงไม่ยอมแน่ๆย่อมจะเกิดความโกลาหลและเกิดความวุ่นวาย นะครับส่วนเรื่องของการจัดตั้งพรรคการเมือง ตอนนี้จบหรือยังวันมูฮัมหมัดนอมาทาประกาศว่าวันที่4 สิงหาจะมีการโหวต แสดงว่าดีลลับต้องจบแน่เลย นะเศรษฐาต้องเป็นนายกรัฐมนตรี พอไปถามอนุทินชาญวีรกุลอนุทินชาญวีรกุลยืนยันว่าปฏิเสธไม่มี ยังไม่มีการดีลลับ นะเกิดขึ้น จนถึงขณะนี้ผู้ที่รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์นะผมเรียนหุ้นส่วนทุกท่านเลยนะใจเย็นๆ นะ การเมืองมันมีเวลาของมัน ทุกอย่างมันมีเหตุ ทุกอย่างมันมีผล นะครับเราผู้ชม ใจเย็นๆยืนยันฟันธง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชนะแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทยอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์ นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้ เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักสามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง